สวัสดีค่ะมาเจอกันครัวคุณภีมวันนี้นะคะวันอาทิตย์ตอนเย็นๆนะคะก็มาดูกันว่าวันนี้ทำอะไรทานกันบ้างนะคะง่ายๆค่ะเมื่อวานก็เป็นส้มตำไก่ย่างไปแล้วเนาะวันนี้ก็จะกินอะไรแบบว่า สีเขียวๆค่ะเดากันนะคะว่าเขียวๆนี่คืออะไรนะคะ นี่ไงคะอยากจะทำแกงเขียวหวานนะคะอันนี้ก็เป็นซองที่น้องเขาให้มาเนาะก็ นี่ค่ะตามที่เห็นละค่ะง่ายๆเนาะมะเขือเปราะไม่มีก็ใช้อีตัว eggplant มะเขือยาวแทนนะคะไม่เขือยาวม่วง หมูหน่อไม้นี่กะทิ แค่นี้แหละค่ะน้ำปลาซะเดียว ไม่แซ่บเราก็เพิ่มแม่สีลงไปอีกค่ะต่อไปนะคะง่ายๆจ้ะที่มีเราเนื้อหมูนะคะ ผัดกันนะจ๊ะ ผัดไปอย่างนี้นะจ๊ะ เจอกันจ้ะ ไปพิมพ์ก็จะใส่กะทินะจ๊ะอย่าใส่เยอะนะ นี่ค่ะเราก็ต้องคอย ผัดให้มันจนแตกมันนะคะเขาเรียกใช่ไหมแตกมันเนาะ ที่แล้วใส่ชุดน่ะหน่อยมาก ค่ะให้ดู เห็นไหมนี่ค่ะเบาไฟนิดหนึ่ง ต่อไปก็ใส่ผงนี้เลยนะจ๊ะ ผงวิเศษตราร่มชูชีพ แล้วก็ใส่กะทิลงไปอีกนะจ๊ะ สูตรสำเร็จง่ายๆแต่ถ้าส่วนมากเขาก็จะเอาพริกนี้ไปผัดกับน้ำมันแล้วก็ผัดกับหมูใช่ไหมคะแล้วก็เติมกะทิลงไปนะคะ ก็มันไม่ติดสูตรหรอกค่ะจะลงอะไรก่อนก็ได้ออกมามันก็รสชาติแกงเขียวเหมือนกันนะในความคิดพี่ภีม เคจ้าเดี๋ยวเจอกัน ค่ะมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยแซ่บนะคะก็เลยใส่แม่สีลงไปอีกสักแค่นี้นะคะ ไม่ถึงครึ่งนะคะอุ้ยเยอะเกินค่ะเดี๋ยวมันจะเผ็ด มันก็ นี่ค่ะไปตีในน้ำเลยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ นึกว่าตอนนั้นจะรสชาติแบบว่าเผ็ดพี่ภีมชอบทานเขียวหวานเผ็ดๆนะคะที่จริงส่วนมากเขาก็จะเอาเครื่องแกงเนี่ยค่ะไปโขลกกับพวกพริกเพิ่มอะไรอย่างนี้นะคะ ค่ะกะทิไม่ต้องใช้ทั้งกระป๋องนะคะใส่แค่ครึ่งกระป๋องแล้วก็เอาน้ำเติมผสมลงไปนะจ๊ะสำหรับพี่ภีมนะจ๊ะ เพราะมันเป็นน้ำหัวนะจ๊ะอันนั้นนะจ๊ะมันข้นข้นมาก เสร็จแล้วก็ชิม อย่างนี้สิคะมีรสชาติของความเผ็ด อันนี้เราก็ปิดแรปไว้ ใช้ต่ออีซองของคนอตะกี้ค่ะที่เป็นแกงเขียวหวานของยี่ห้อคนอค่ะอร่อยนะคะแล้วก็ใช้แม่สีไปสักช้อนโต๊ะใหญ่ๆอะค่ะรสชาติแซ่บมากแล้วก็ตัดน้ำปลาแค่นั้นอยู่หมัดค่ะจริงๆค่ะคนอก็ต้องให้เขาจริงๆค่ะแต่คือว่า เราชอบความเผ็ดเราก็เลยเอาแม่สีใส่ลงไปตรงนี้เข้าใจไหมคะ เข้าใจค่ะเข้าใจนะ อันนี้มันเดือดพล่านนะคะเราก็เอาใส่เลยจ้า ถ้าเป็นมะเขือพวงคงจะเลิศกว่านี้เนาะโอ้ยหีร่วงเห็นไหมล่ะ ไม่เป็นไรค่ะไปล้างน้ำแป๊บนึง3 วิ นี่ค่ะ ตอนนี้น้ำเริ่มกะทิเริ่มเดือดค่ะระวังนะคะ เห็นไหมนี่ ก็โอเคนะไปวัดไปวาได้ใช่ไหม เสร็จแล้วก็ใส่พริกค่ะ ก็จะพริกอะไรก็ช่างแต่พี่พิมพ์ก็นี่ค่ะจบ เรียบร้อยจ้ะโอเคนะจ๊ะครัวคุณภีมง่ายๆเห็นไหมล่ะมันไม่ยากทุกคนเข้าครัวกันนะคะ ตอนนี้ก็รอไอ้นี่สุกนะจ๊ะเดี๋ยวเจอกันจากนี้ค่ะเดือดแล้วนะจ๊ะมะเขือก็เริ่ม สุกแล้วนะจ๊ะ แล้วเราก็ปล่อยมันไว้นะคะพี่พิมพ์ก็ใส่โหระพาเลยจ้ะ โหระพานี่ลิดมาทั้งต้นแล้วนะไม่เหลือแล้วนะเนียนต่อไปพี่พิมพ์จะทำไข่ดาวนะคะแต่น้ำมันหมดนะคะเพราะว่าจะแบ่งไว้ทำผัดนะคะก็เลยต้อง ใช้ butter แทนนะคะ นี่จ้ะ แล้วที่สำคัญก็ต้องเอาใส่ปากหนึ่งคำโอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันใครไม่เชื่อก็นี่จ้ะใช้ช้อนส่วนตัว อร่อยมาก ทอดไข่ก่อน ค่ะทอดไข่แบบผู้ดีมาก ทอดไข่แบบใช้ butter ไข่ดาวนะคะ ดาวไม่ดาวไม่รู้ค่ะก็นี่ค่ะ นี่ค่ะโอเคจ้าเดี๋ยวเจอกัน ไข่ดาวสไตล์ใหม่จ้าแกงเขียวหวานก็เข้าที่พร้อมเสิร์ฟนะจ๊ะโอเคค่ะ ไข่ดาวน่าทานไหมเมนูต่อไปจะเป็นกะเพราหมูนะคะหมูสับนะคะหมูสับ นี่ค่ะก็กระเทียมต้นหอมหัวหอมพริก แล้วก็อันนี้ไม่ใช่ถั่วฝักยาวนะคะเป็น หน่อไม้ฝรั่งค่ะแล้วก็ใบกะเพราแห้งนะจ๊ะ ซอสตามนี้จ้ะแล้วก็น้ำตาลนีนะจ๊ะโอเคจ้าแล้วก็น้ำตาลจ้ะค่ะต่อไปนะจ๊ะก็กระเทียมเลยนะจ๊ะง่ายๆ เจียวมันไปนะคะ ต่อไปนะคะเนื้อหมูนะคะเนื้อหมูสับนะคะถ้าไม่สับก็ไม่อร่อยเนาะ นี่ค่ะผัดมันก็ไปนะคะ น้ำมันก็ต้องแบ่งไว้ผัดนะคะแต่ทีก็เลยต้องใช้ไข่ก็เลยต้องทอดด้วยอีตัวเนยตรงนั้นนะคะน้ำมันปลานะคะ มีสีนิดนึง ซีอิ๊วขาวครับ น้ำปลาน้ำมันมีนะจ๊ะ โอเค โอเคจ้ะขอตัวไปคนแป๊บนึง ดิฉันลืมเอาพริกลงไปผัดกับกระเทียมค่ะก็เลยต้องใส่พร้อมกันเลยนะจ๊ะตอนนี้ <laughs> มันจะอร่อยไหมล่ะอีพีมนะอีพีม นี่ค่ะ มาแล้วจ้ะเชฟกระทะหมุนนะจ๊ะหมุนสิลูก นี่ค่ะ ถ้าไหลลงเตามาก็ไม่ต้องกินใช่ไหม โอเคจ้ะ ควันเริ่มลุก ต่อไปก็ตัดน้ำตาลนะคะนิดนึง ตอนนี้มันก็พี่พิมเติมน้ำลงไปนิดนึงพี่พิมก็จะใส่พวกนี้เลยนะคะ แล้วก็ผักนะคะ แล้วก็ช้อนนะคะ ชิม ดูเรื่อง รู้หรือยังล่ะว่าไข่ดาวกินกับอะไร เคจ้า เป็นไงคะฉ่ำมงหย่าไหมเอ่ย ฉ่ำมงหย่าไหม Nice Safari มากเลยค่ะ ทุกคนก็ถามพี่บีม Nice Safari หมายถึงอะไร ก็มัน nice นะคะแล้วก็ Safari ค่ะ ปิดทำไม เดี๋ยวจะตัดทิ้งนะคะ มีตรงนี้ยังไม่สุกนะเราต้องทำให้สุกนะจ๊ะ โอเค เราก็ต้องใส่อีตัวฟินาเล่นะจ๊ะกะเพราแห้ง นี่จ้ะใส่ลงไปเลยนะจ๊ะ ปิดไฟได้เลยค่ะ ดีกว่าไม่มีให้กินนะกะเพราอ่ะ โอเคจ้าเจอกันในหน้าตาอาหารแกงเขียวหวาน ไข่ดาวกะเพรา หมูนะจ๊ะ น่าทานไหมคะกำลังร้อนๆเลยค่ะขอตัวไปทานก่อนนะจ๊ะลืมทำพริกน้ำปลาช้าไปค่ะไม่เป็นไร
โอ้โหข้าวที่ข้าวก็ร้อนนะคะช่วงแกงเขียวหวานเราก็หิวมากอยากกินแกงเขียวหวานมาก ร้อนนะคะจะกินแบบเร็วนะคะที่เคี้ยวเร็วๆเพราะว่า มันร้อนนะคะ ไข่ดาวไหมคะโปะไว้เลยค่ะ กลืนอีกแล้ว นะคะกินกับแกงเขียวหวาน เอาอะไรมาได้ก็ไม่ยอมค่ะ กะเพราค่ะ อากาศข้างนอกร้อนมากร้อนจริงๆกับหน้าร้อนเลยค่ะ กะเพรา เคี้ยวแล้วนะ กุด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  สามีช่วงไข่ก่อนแบบแรก ไข่ร้อนมากไข่ร้อน คือฝรั่งเขาจะไม่ค่อยกินไข่เจียวไข่ดาวอะไรอย่างเงี้ยเขาจะกินประเภทไข่ตอนเช้าเขาจะไม่แต่เช้าตู่ตอนเย็นที่เคยทำไข่เจียวกินตอนเย็นบอกเฮ้ยทำไมเขากินตอนเย็นเขากินตอนเช้าตอนนี้บอกว่าเมืองไทยจะกินหมดแหละเช้าสายบ่ายเย็นไข่เจียวไข่ดาวทั้งหลายอะไรอย่างเงี้ยเป็นวัฒนธรรมเขาเนาะแต่เดี๋ยวนี้ใครก็กินกันช่วงเลยเห็นไหมไม่ใช่ฉันบอกว่าฉันเผ็ดแล้วนะดูนางมันใส่พริกอีกค่ะ โอ้โหพริกนี่เผ็ดมาก วัด
Love you guys.